สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ทราบเสียงเป็นไง เดี๋ยวผมขอเช็คเสียงก่อนนะ ขอเช็คเสียงแป๊บ ตั้งแต่เอา ระบบ มา ไว้ข้างนอกก็จะมี sound effect พวกเสียงจิ้งหรีด เดี๋ยวจะมีเสียงตกตก โอเค <coughs> เสียงมันก็มีอยู่นะ แต่ไม่น่าจะจะซ้อน ไม่น่าจะซ้อน ก็ หนึ่งเดือนครับ กับบทสรุป <laughs> หนึ่งเดือนกับการทำในหน้า TikTok ตอนผมเพิ่งเริ่มทำวันที่ประมาณวันที่เจ็ดเดือนมีนาคม นี่ก็ ผ่านมาแล้วประมาณเอ่อ หนึ่งเดือนพอดี ที่หายไปก็เนี่ยครับไป ไปไลฟ์สด ที่ TikTok เพื่อเปิดแค่การมองเห็นก็ลองทำดูครับ คล้ายๆว่าถ้า ถ้า จะทำอะไรก็ทำกับมันให้เต็มที่ฮะ คล้ายๆว่า ลองดูมันสักตั้ง ใช้ความพยายาม ใช้ความตั้งใจกับมันสักพักหนึ่ง ก็ ดีกว่าอยู่เฉยๆ <laughs> พอมีเวลาทำก็ ทำคลิปลงเรื่อยๆ ถ้าใคร ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามผมใน TikTok นะครับ ก็ ให้เข้าไปที่ TikTok นั่นนะครับ แล้วก็ search ชื่อช่อง เอ่อ ชื่อช่อง ชื่อช่อง นี่ครับ ไปที่ TikTok แล้วก็ search ชื่อช่องนะฮะ ชื่อหนูเด่นมาเหลา เล่าของที่ใช้ ใช่ปะ <laughs> แก้ แก้เยอะจัด เออ ใช่ หนูเด่นมาเหลาเล่าของที่ใช้ ก็จะเจอ รีวิวคลิป ต่างๆนะฮะ แก้ แก้เบื่อได้ ดู ผมก็ทำคลิปจากการทำชีวิตประจำวันนี่แหละ แล้วก็ติดตะกร้าขายของ ทีเนี้ยมันก็ต้องมีเขาเรียกอะไร มีการสรุปเป็นระยะถูกไหมว่า ไอ้ที่ทำไปเนี่ย มันเห็นผลยังไง มัน มันเกิดประโยชน์หรือเปล่า มันนั่นยังไง อ่ะ ทีนี้ผมมาดู โชว์รายได้ก่อน ไหนๆผมก็เอา เอาขึ้นจอนี้แล้วนะ เดี๋ยวค่อยพูดถึงรายละเอียด เนี่ย อย่างวันนี้ วันนี้ผมขายได้ สองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท จากสินค้าที่ผมขายก็คือ นี่ครับ ขายเปร ขายเปร นี่ วันนี้ขายเปรได้ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดยังไงก็บอกได้เนี่ย อย่างผมขายเปได้ทั้งหมด สี่ ชิ้น นี่ฮะ ก็ได้ สองร้อยกว่าบาท ทีนี้ เรามาดูบทสรุปหนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมา ผมก็จะเลือกโอ้แบตจะหมด ขอชาร์จแป๊บ อ่า หนึ่งเดือนที่ผ่านมา เอาตั้งแต่ เจ็ด มีนาถึงวัน วันที่ห้า เพราะวันนี้มันไม่ได้ นี่ครับ นี่คือยอดขายทั้งหมดที่ผมได้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ นะครับ ค่าคอมมิชชั่นก็ หกร้อยแปดสิบแปด บาท จุดแปดสาม สตางค์ ทีเนี้ยใน ใน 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 สองหมื่นเก้าพัน อันนี้คือยังไม่ได้รวมของวันนี้นะครับ เพราะนี่มันตัดยอดถึงวันที่ห้า เห็นไหมฮะ มันตัดยอดถึงวันที่ห้า ก็เท่ากับว่าถ้า รวมยอดของวันนี้มันก็จะกลายเป็น สี่หมื่น เอ้ย ไม่ใช่ สามหมื่น ซึ่งใน สามหมื่น เนี่ย ผมก็ เอ่อ ขาย นี่อ่ะ ตีเป็นขายเครื่องบดเมล็ดกาแฟเนี่ยได้ สองหมื่นสี่พัน บอกไอ้นี่อีกพันกว่าบาท เพราะมันมีหลายรุ่น นี่ครับ นี่สิ่งที่ผมขายไป เนี่ยฮะ ที่ขายได้ทั้งหมด ก็จะมีเครื่องบดกาแฟ เปโต๊ะ เป เครื่องดูดฝุ่น พลังงานแสงอาทิตย์ อะไรพวกนี้ครับ เนี่ย เห็นไหม อันนี้คือสิ่งที่ผมขายได้ทั้งหมด ตลอดหนึ่งเดือนที่ที่ผ่านมา ก็ประมาณ สามหมื่น นะ สามหมื่น กับระยะเวลาหนึ่งเดือน ทีนี้ ถ้าถามผมว่าคุ้มไหม แล้วมันเหมาะ เหมาะกับใคร อ่า แบบเนี้ย ผมอยากจะบอกว่า TikTok ในหน้า TikTok เนี่ย คุ้มไหม ผมบอกได้ว่าคุ้ม สำหรับใคร สำหรับคนที่ชอบถ่ายคลิป ชอบช้อปปิ้งของออนไลน์ แล้วมาอยู่ในบ้านเยอะๆนะ อันนี้เหมาะ เพราะว่าถ้าคุณช้อปปิ้งของที่อยู่ในบ้าน เขาเรียกพวก gadget ต่างๆเนี่ย คุณสามารถถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปลง พอไปลงเสร็จปุ๊บ คุณก็สามารถขายของตามที่คุณมีอ่ะ ที่อยู่ในบ้านอ่ะ เอามาเขาเรียกอะไร เอามาต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้มันได้ อันนี้เหมาะ เหมาะเลย ทีนี้มันไม่เหมาะกับใคร มันไม่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ <laughs> ต้องบอกเลย มันไม่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจ มันไม่เหมาะสำหรับคนขี้เกียจเพราะอะไร เพราะว่าอย่าง อย่าง เอ่อ ที่ ที่เพื่อนที่อยู่ใน TikTok เนี่ย เขา เขาก็ทำงานประจำนะ เขามีทำงานประจำ พอทำงานประจำเสร็จปุ๊บ เขาก็มาทำเป็นนายหน้า TikTok เนี่ยเหมือนกัน มาเป็นนายหน้า TikTok เหมือนกัน ก็เขาก็มียอดขายนี่ เฉพาะ เฉพาะเอาเราตัดยอดขายทิ้งนะ เพราะยอดขายเขาติดหกหลัก เขาตั้งใจทำจริงๆ เขาถ่ายคลิปดีมาก ยอดขายของเขานี่ติดหกหลักต่อเดือน ค่าคอมของเขานี่ หนึ่งพัน ต่อวันเลยนะ ใช้คำว่า หนึ่งพัน ต่อวัน แต่อันนั้นน่ะคือเขามาจากที่เขามีสินค้า เออ โอ้ ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ชิ้นนะ นี่นี่นี่คนนี้แหละ ของดีดีมีที่ของขวัญคนเนี้ย ยอดขาย หก หลัก ต่อเดือน แล้วก็กำไรประมาณ หนึ่งพัน ต่อวัน เขาก็เป็นมนุษย์มีงานประจำนะ เขามีงานประจำ เขาก็จะเอาเวลาว่างจากงานประจำเนี่ยมาถ่ายคลิป พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่เขามีอยู่ในบ้านเนี่ย แล้วเขาก็ลงสินค้าของเขามีประมาณ ห้าร้อย กว่าชิ้น ซึ่งถามว่าทำไมมีถึง ห้าร้อย กว่าชิ้น ผมก็ตอบได้ว่า อย่างสมมุติพอคุณมี มี มีเพื่อนผู้ติดตามใน ในระดับหนึ่ง อย่างผมเนี่ยมีแค่พัน พันกว่าๆ เวลาไปขอใน TikTok เนี่ยเขาจะมีให้เราขอของเพื่อมารีวิวเนี่ย อย่างสมมุติ ผมจะเอาของมารีวิว นี่เลยไปที่ตลาดสินค้า เราก็ดูของเห็นไหม อะไรที่ขึ้นด้วยว่าตัวอย่างฟรีเนี่ย คุณสามารถของมารีวิวได้เลย อย่างตัวเนี้ยผมกด ขอของรีวิว ตัวนี้นะ เห็นไหมผมกดให้ดูปุ๊บ ผมจะขอตัวอย่างฟรี ผมจะเอาสีไหนนะผมชอบสีขาว ไม่เอาดีกว่า เอาสีดำ ขอตัวอย่างฟรี เขาก็จะ เนี่ย เห็นไหม ขอตัวอย่างฟรี ปึ๊บ เนี่ย เขาก็จะ ทำเรื่องขอไป ถ้าเขาอนุมัติคุณ คุณก็จะได้ของมารีวิวฟรี เหมือนเนยแฟนผมเนี่ย ว่าที่ภรรยาเนี่ยเขาก็ได้ ได้เครื่องดูดฝุ่น ได้ชุดโลชั่น ได้ไม้ถูพื้น ได้ น้ำยา ได้สปา เนี่ย อย่างผมก็ได้ตัว เครื่องมือช่าง เพราะสุดที่ผมขอไปส่วนใหญ่มันจะเป็นเครื่องมือช่าง เนี่ยการทำ TikTok นะ แค่ แค่คุณทำ แค่ได้ได้ของฟรีมารีวิวเนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มแล้วนะ ดีกว่าที่คุณ เสียตังค์อย่างเดียว อย่างน้อยคุณได้ return กลับมา คุณ คุณสามารถ เขาเรียกว่าอะไร เล่น TikTok แล้ว แล้วสามารถสร้างรายได้ สามารถ มีของมาใช้ฟรี เท่านี้ผมว่ามันก็คุ้มแล้ว <laughs> ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น แล้วยิ่งรายได้มันก็คือเขาเรียกส่วนเสริมถัดมา แล้วเมื่อเมื่อคุณลงคลิปใน TikTok นะ ถ้าใครทำ YouTube ด้วยเนี่ย คุณสามารถเอาไปลงใน Shorts ได้อีก เพื่อ เอ่อ สร้างรายได้เนี่ย อย่างผมที่เอาคลิป Shorts ไปลง Shorts นะ นี่ เนี่ย อย่างอันเนี้ยคลิป แค่ผมทำคลิปเงื่อนผูกหลัง แค่เนี้ย อ๋อ มันดูผ่านไอ้นี่ไม่ได้นะ มันทำใช้ screen mirror ไม่ได้ เนี่ย แค่ยอด แค่ยอดวิวเนี่ย พันกว่า ยังไม่ใช่ยอดวิวพันกว่าเดสองพันกว่า เพิ่งลงวันนี้ลงไปประมาณ ห้าชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีเนี่ย ยอดวิว สองพัน กว่า มันก็สร้างรายได้ให้ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถามว่าบทสรุปในการทำ ในหน้า TikTok สำหรับผมนะ มันคุ้ม มันคุ้มมาก มัน มันดีมากสำหรับการที่แบบว่าเรา เราจะสร้างรายได้จาก เขาเรียกว่าอะไร passive income อ่ะ อย่างพวกเนี้ย ถ้าคลิปมัน มันรันไปเรื่อยๆนะ มีออเดอร์คำสั่งซื้อมันก็มาเรื่อยๆ มันไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งโพสต์ขาย ไม่นั่ง ไม่ต้อง ไม่จำเป็นจะต้อง เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเฟซอะ ต้องไป วันนี้มีออเดอร์ หรือต้องแพ็คของ ต้องทำอะไร คือเราไม่ต้องทำอะไรเลย หน้าที่ของเราก็คือทำคลิป เนี่ย อย่างคลิป อย่างคลิป ไม่รู้ได้ยินเสียงก่อนนะ แต่เนี่ยผมทำคลิปเท่านี้ ยอดขายมันก็ขายได้นะ <laughs> เราไม่ต้องไปแคร์ว่า โอ้ จะมีคนมาซื้อหรืออะไร ให้มันเป็น follow ตามระบบไป ให้มัน running ตามระบบไป แต่สิ่งที่คุณควรโฟกัสก็คือคุณ คุณขยันทำคลิปแค่นั้นน่ะ คลิปอะไรก็ได้ อย่างคลิปเนี่ย อย่างมารวย อย่าง อย่างคลิปมารวย ผมก็ยังติด ติดตะกร้าขายอาหารเลย <laughs> เนี่ย อย่างคลิปมารวยคลิปเนี่ย คุณถ่ายนกถ่ายหมาถ่ายอะไรก็ได้ที่ที่ทำให้แบบ ผู้คนผู้คนเขาใช้ใช้ความรู้สึกของตัวคุณเองอะในการที่จะทำสินค้า เหมือนอย่างคุณเวลาไปเข้าเข้าไปดูรีวิวของใน Shopee หรือ Lazada เนี่ย คุณก็จะดูรีวิวในแง่ของ negative ถูกไหมในแง่ลบอะว่ามีคนมีคนรีวิวในแง่ลบหรือเปล่า มีคนพูดในด้านไม่ดีของสินค้าชนิดนี้หรือเปล่า อันนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณคุณรีวิวเหมือนไม่ใช่คุณคุณอวยอะเขาก็จะเชื่อถือในในในสิ่งที่คุณรีวิว มันก็จะทำให้แบบว่า คลิปของคุณน่าเชื่อถือ คลิปของคุณมีมีคนดู คลิปของคุณมีมีเอ่อเขาเรียกอะไร คนดูได้ประโยชน์อะไรจากการดูคลิปของคุณ เหมือนอย่างเหมือนอย่างคลิปเนี่ย คลิปที่ผมเอาล่มขึ้นเครื่องบินเนี่ย มีคนดูห้าหมื่นกว่าคน หรืออย่างเนี่ยคลิปที่ผมทำเอ่อเครื่องบดกาแฟเนี่ยสองหมื่นกว่าคน มันเขาเรียกอะไร ปล่อยให้มันเป็นไป ให้เรามีหน้าที่ทำคลิปดีๆ แล้วก็ที่เหลือให้มันให้ระบบมันจัดการเท่านั้นเอง ไม่ต้องไปไปคิดเยอะ ก็สั้นๆครับ ไม่ต้องไปคิดมาก <laughs> ถ้าแต่ว่าแต่ว่า ช่วงนี้ถ้าใครเข้ามาทำมันก็ยากหน่อยนะ เพราะด้วยด้วยระบบเนี่ยมัน มันปิดมันปิดการมันปิดการเอ่อการทำให้เป็นนายหน้า TikTok เนี่ยยากขึ้น อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าผมนับหนึ่งใหม่เลยนะ ผมก็เข้าไปที่ Seller Center ตัวนี้เอ่อตึ๊บตัวเนี้ย เข้าไปที่ Seller Center แล้วผมก็มาผูก <coughs> มาผูกบัญชีเชื่อมโยงได้เลย บัญชี Marketing นะ แต่ปัจจุบันเนี้ยมันไม่ได้ เดี๋ยวผมลองนี่ให้ดู ลองอีกบัญชีหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม มันจะต้องขึ้นแบบเนี้ย ขึ้นแบบนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าผมเป็น seller seller ที่เข้ามาใหม่นะ หมายถึงว่าที่สมัคร Seller Center ใหม่เนี่ย ผมจะต้องลองต้องมีเขาเรียกอะไร มีการใช้ Seller Center เนี่ย หกสิบ วันก่อน ก่อนผมจะสมัครได้ เอาสรุปง่ายๆก็คือ นั่นแหละ ยาก ยากกว่าเดิม ก็ ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้ แต่ ยากแล้ว มัน มันทำยากแล้วอะ มันเหมือน YouTube ใหม่ๆเนี่ยแหละ YouTube ใหม่ๆนี่คือ ตอนที่เปิดรายได้ ทำรายได้ใหม่ๆนี่คือ ลงคลิปปุ๊บ มีคนดูได้ตังค์เลย ตอนนี้ TikTok ก็คือ อืม มันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ผมบอกเลย มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนก่อนแล้ว อีเขาเรียกว่าอะไร กันละ เริ่ม เริ่มกันคนที่จะเข้ามาใหม่ นี่นะฮะ คือถ้าเกิดคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับเทรนนะ คุณต้องมาไว คุณต้องตามให้ทัน คุณต้อง ต้องตามกระแสให้ทันน่ะ ถึงคุณถึงจะ ได้เงินจากมัน เพราะว่าที่ไหนมีคนที่นั่นมันก็มีเงิน นั่นแหละฮะ โอ้ แป๊บๆนี่สิบกว่านาทีแล้ว ก็เนี่ยฮะ บทสรุปสั้นๆ ถามว่าหนึ่งเดือนกับการทำ TikTok อันนี้เลยฮะ ก็ โชว์อีกครั้งแล้วกัน ว่าเดี๋ยวผมจะได้ไปทำธุระอย่างอื่น ก็จะมาสั้นๆ ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปไลฟ์ที่ TikTok ต่อ นี่นะฮะ อันนี้คือยอดขายที่ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ สามหมื่น ฮะ เพราะว่ารวมอีก สองร้อย กว่าบาทของวันนี้ ค่าคอมมิชชั่นก็ประมาณ เจ็ดร้อย ครับ เจ็ดร้อย กว่าบาท อย่างน้อยผมได้ค่าโทรศัพท์แล้ว ได้ ได้ค่าโทรศัพท์รายเดือนแล้ว อันนี้จากสินค้าประมาณ สิบ ชิ้นเอง เพราะว่าผมเพิ่งทำ แล้วก็ผมบางคลิปผมก็ เหมือนคลิปให้ความรู้อ่ะ มันไม่ได้ ขายของหมดทุกคลิป เพราะถ้าขายของหมดทุกคลิปมันก็ไม่ไหว ก็ สิ่งที่ผมได้ก็คือ หนึ่ง ค่าคอมมิชชั่น สอง ของใช้ฟรีที่ ที่ขอจากสินค้าตัวอย่าง สาม เขาเรียกว่าอะไรอะ ทักษะในการพูดผม ผมดีขึ้น เพราะว่าเวลาผมพูดเนี่ย เวลาอัดคลิปเนี่ยมันจะ ได้พูดเยอะ พอได้พูดเยอะปุ๊บ เวลาอยู่ต่อหน้ากล้องแบบเนี้ย มันไม่เขินกล้อง มันรู้สึกว่าธรรมดา มันรู้สึกว่า เออ มันสิ่งที่เราเจอประจำ มันไม่ได้มีอาการแบบ dead air หรือ ไม่รู้จะพูดอะไร หรือตะกุกตะกัก อันนี้คือสิ่งที่ผมพัฒนาขึ้น อันดับสองก็คือ การเซตมุมกล้อง เซตสตูดิโอของผมมันดีขึ้น ทักษะการถ่ายภาพดีขึ้น มี skill การใช้โปรแกรมที่ดีขึ้น การตัดต่อภาพ การ แต่งภาพ มันดีขึ้น มัน ก็สรุปสั้นๆนะ ทำ TikTok มาหนึ่งเดือนก็ มันมีแต่เรื่องดี เพราะฉะนั้นก็ ก็ทำต่อไป สักวันหนึ่งมันก็คงจะมีรายได้ที่มันเพิ่มมากขึ้น มากกว่า มากกว่านี้ ที่เป้าไว้ก็คือกะว่า สัก อันนี้คือ step ถัดไปนะ step แรกคือผม ตอนที่ผมทำทีแรกนี่ผมไม่ได้คิดนะว่า จะได้จะได้เงินไวเพราะ ผมมองว่าอาจจะเป็น เหมือนแพลตฟอร์มอื่นๆที่มันต้องใช้เวลา แต่อันนี้ก็คือ ก็ถือว่าไวนะ กับยอดขาย ยอดขาย สามสิบ วันกับ สามหมื่น ก็ตกประมาณ วันละพัน ใช่ไหม เออวันละพัน สามสิบ วันก็สาม สามหมื่น ผมก็โอเคนะสำหรับก้าวแรก ทีนี้เดี๋ยวเดือนที่สอง เดือนที่สองผม ตั้งแต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่างเปล่านะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ผมจะเริ่มอัดคลิป ขายละ เริ่มอัดคลิปที่ที่เกี่ยวกับ ลงสินค้าเยอะๆก็ หวังว่ายอดมันจะเพิ่มมากขึ้น ถ้ายอดเพิ่มมากขึ้นก็เดี๋ยวมาคอยดูกันว่าเดือนที่สองของผม จะเป็นยังไง ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดกดติดตามที่ ช่องผมช่องเนี้ยก็มีปุ่มกดติดตามอยู่ กดติดตามได้เลย แล้วเดี๋ยว เดือนเดือนหน้าแล้วผมจะมาอัปเดตอีกทีว่า ยอดขายเป็นไง มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมากไหม แนวทางการทำคลิปของช่องผมเปลี่ยนไปหรือเปล่า อะไรยังไงก็ เดี๋ยวจะมาติดตามอัปเดตอีกที ส่วนวันนี้ก็สั้นๆครับ แค่มา มาอัปเดตถึงการทำในหน้า TikTok ให้ดูว่าเออมันได้จริง มันมียอดขายจริง นั่นนะฮะ ก็วันนี้พอเท่านี้ละกัน ขอบคุณ YouTube ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ขอบคุณ Facebook สำหรับการแชร์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ